เหรียญห้าบาทสภาพผ่านใช้แบบนี้ ใครจะไปเชื่อว่ามีราคาเล่นหากันถึงหลักพันบาท และก็มีการซื้อขายในกลุ่ม หากสภาพสวยๆ เล่นกันถึง สี่พัน บาทถึง แปดพัน บาท อยากรู้ว่าเหรียญห้าแบบนี้เป็นเหรียญห้าชนิดไหนแบบไร ก็เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องบรบือรักเหรียญได้เลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมานะครับประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาทนะครับ ด้านหน้านะครับที่เป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แบบนี้นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ นะครับ เป็นในรูปแบบนะแบบพระบรมรูปแบบปกตินะครับผมนี่ครับ แบบพระเศียรปกตินะครับ หรือเรียกว่าพระเศียรเล็กครับ ก็จะมีทั้งรุ่นพระเศียรเล็กและก็รุ่นพระเศียรใหญ่นะครับ พระเศียรใหญ่ก็เป็นนะครับเหรียญในรูปแบบของปีตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ แต่นะครับในคลิปนี้ผมจะรับซื้อในรูปแบบของพระเศียรเล็กนะครับ คือเหรียญเนี้ยนะครับมีการออกใช้หมุนเวียนมานะครับ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ในปีนั้นนะครับจะเป็นปีที่เราเล่นหากันในรูปแบบของเหรียญห้านะครับ ขนาดเล็กแบบเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ซึ่งเป็นปีสุดท้ายนะครับ นั่นคือปีสุดท้ายเนี่ยนะครับจะมีทั้งเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในรุ่นของนะครับเหรียญห้าแบบเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์และก็เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นนะครับมีสองบล็อกนะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ เอฟ ซี แต่นะครับที่ผมจะรับซื้อในคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี ครับไม่ใช่นะครับเหรียญที่มีลักษณะดังกล่าวนะครับ แต่เป็นเหรียญนะครับที่ผมนะครับ อยากให้ เอฟ ซี ลองค้นหาดูนะครับเผื่อเจอนะครับ เป็นเหรียญที่มี เอฟ ซี ได้ส่งมาขายให้ผมนะครับเมื่อวานก็คือเหรียญห้าบาทนี่ครับปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แบบนี้ครับนี่ครับ จุดสังเกตนะครับดูแค่จุดเดียวก็คือปีพศเท่านั้นครับ หากปีพศเป็นพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แบบนี้นะครับ ผมยินดีรับซื้อถ้าสภาพสวยๆ ไม่สึกไม่บิ่นไม่งอครับ สี่พัน บาทขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าสภาพ เหรียญห้าบาทปี สี่สิบ มีสภาพเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ตามนี้ครับ มีรอยบิ่นที่ขอบ ตรงจุดนี้แล้วก็ตรงจุดนี้ครับเนี่ยนะครับ ตรงจุดนี้ ด้านนี้นะครับ รอยกระทบ ดูด้านหน้าจุดหนึ่งนะครับ ด้านตรงขาแว่นไม่คมนะครับ ผมไม่คมตรงนี้ครับ แล้วก็มีรอยกระทบนะครับ บ้างจุดหลายๆจุดนะครับ ก็อาจจะประเมินไม่ถึง สี่พัน นะครับ อาจจะอยู่ประมาณนะครับ สองพัน บาทถึง สามพัน บาท ไม่เกินนี้ครับ เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าการรับซื้อเหรียญนะครับ ต้องประเมินที่สภาพของเหรียญเป็นองค์ประกอบด้วย ตามที่ผมเคยนะครับ แจ้ง เอฟ ซี ไปในหลายๆคลิปแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนนะครับถ้าใครนะครับจะมีเหรียญปี สองพันห้าร้อย สี่สิบหก นะครับ ไม่ใช่ปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ แบบเหรียญแบบเหรียญนี้ครับ ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับนี่ครับ ผมก็ยินดีรับซื้อครับ ถ้าสภาพนี้ก็ รับซื้อ สี่ร้อย บาท ไม่สึกไม่บิ่นไม่งอนะครับ สภาพนี้ครับ รับซื้อให้ง่ายๆเลยครับ ไม่สึกไม่บิ่นไม่งอ สี่ร้อย บาทนะครับผมนะครับ แต่ถ้ามีสภาพสึกนะครับ แบบเหรียญห้าปี สี่สิบ เนี่ยนะครับ ก็อาจจะซื้อประมาณ สองร้อย ครับ ประมาณ สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย สอง ถึง สองร้อยห้าสิบ บาท อะไรประมาณนี้ครับ นะครับผม อ่ะ เอฟ ซี ครับ ก็นะครับ เป็นรายละเอียดนะครับ ในการรับซื้อเหรียญของผมในคลิปนี้ ท่านไหนนะครับ มีจะเป็นปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ หรือปี สองห้าสี่หก นะครับ ในรูปแบบของพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับ ทุกพศนะครับ ในสองพศนี้นะครับผมนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ใครมีติดต่อได้ที่ช่องบรบือรักเหรียญได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังข่าวสารและความเคลื่อนไหวจากทางช่อง และนะครับช่วยนะครับศึกษารายละเอียดแต่ละคลิปให้ดีๆด้วยนะครับ ว่ารูปแบบที่รับซื้อมีลักษณะเป็นยังไงแบบไหน คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ